เอาอะไรแม่อุ้มไม่ได้ครับโอ้แม่อุ้มไม่ได้ โอ้เจ็บคมแล้ว อะไรลูกจะให้อุ้ม จะให้อุ้ม โอ้ยลูกเนาะ อุ้มเอ้ยเอา จะไปไหนน้องจะไปไหนให้แม่อุ้มไปเนี่ย ให้แม่อุ้มเหรอ เอา จะไปไหนลูก เอาแม่รู้แล้วแม่รู้แล้วครับแม่รู้แล้วครับน้องอยากไปด้วยเออแม่รู้แล้ว แม่ก็อยากพาน้องไปด้วยอ่ะโอ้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  แม่ก็อยากพาน้องไปด้วยแม่ก็อยากพาลูกไปด้วยคุณหมอเขายังไม่ให้ยกของหนักอันนี้มัน20 โลเนี่ยลูก โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ โอ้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 เอาแม่นั่งลงแม่นั่งลงแม่นั่งลงแม่ไม่ไปแม่ไม่ไปแม่ไม่ไป เออเนาะคนนี้รู้ดีมากเลย คนนี้รู้ดีมากเลย เนาะ รู้ดีมากเลย แม่ไม่อุ้มก็จะให้แม่อุ้มไงโตเป็นหนุ่มแล้วลูก น้องโตเป็นหนุ่มแล้ว